สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม เล่นเกม
อะไรอีก
เกมอะไรดีนะ
เกมอยู่ในนี้เยอะเลย
เกมอะไร
เกมนี้
และประเด็นก็คือที่ฟัน
ได้นะ
ซุป
คือประเด็นก็
ซุปเปอร์ซับ
ซุปเปอร์ซัด
คือที่ฟันที่คุณอยู่ที่ฟันที่เขาให้เราฟัน มีแค่3เล่ม
จริง
What แปลว่าอะไร
What is it?
What is it อะไรกันนี่
ว่าของว่าของว่าของว่าเลยอ่ะ
พ่อต้องปิดไมค์ห้ามบอกใครว่าพ่อเป็นใคร พ่อห้ามบอกใครว่าพ่อเป็นฆาตกรหรือเปล่า
เล่นไงครับ
กดธรรมดา กดสุ่มบทบาทหรือบทบาทผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีลูกเรือ
เราต้อง
ผู้เล่น
อ้าว อันนี้ได้ปะ
อันนั้นเป็นโหมดกิจกรรมเราจะเล่นอย่างนั้นโหมดปกติ
เล่นไงอะ
กดเล่นเกมต่อกดเลิก กดเล่นเกมต่อ ก็ได้เป็นสีม่วง
แล้วทำไงต่อลูก
รอ คนเต็มจากนั้นก็จะมีเวลา
Super sub
ผู้เล่นดาวเด่น
ยูไม่เปิดหรอกแป๊บนึง
แน่
อันนี้สุ่มเหรอ
เรดแจ็ค เข้าใจคือ
Fate is like the two sides of this coin,
ไว้จัก
for I shall determine.
พ่อต้องสุ่มว่าใครเป็นฆาตกรและต้องเป็นอะไรไม่งั้นพ่อจะตายแทน
พ่อเป็นอะไร
ขอดูก่อนมีแบ็คแจ็คไหม
ไว้จักนี่ไง
มีแบ็ค
นี่เดินไปไหนอ่ะ
ทำ quest ว่าเห็นลูกศรไหมพ่อต้องทำให้หมด
ตามลูกสองไปหนูเคยเล่นอยู่
แต่ถ้า
นี่คืออะไรอ่ะ
แต่หนูไม่ได้เล่นเกมแบบนี้นะมันมีอยู่ใน Roblox
นี่แหละเกมที่พี่แป้งเล่น
และหนูตายด้วยนะประเด็นอะ
จะไปไหนต่ออ่ะ อ้าว
จอมตะกะ จอมตะกะ
เขาทำอะไรเราอ่ะ
กิน อันนี้เป็นแค่ตัวป่วน
เอาแล้วเราจะออกยังไงอ่ะมันกินเราไปแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ
รอจนกว่ามันจะโดนฆ่า
แล้วมากินเราทำไมอ่ะ
มันเป็นแค่ตัวป่วนพ่อ
ตัวป่วนทำให้เราตายแล้วกัน
ไม่ตัวป่วนอันนี้แค่กินยังไม่ตาย
อยู่ในท้องมันเนี่ยนะ
อันนี้ยังไม่ตาย ใช่เรา นี่มันก็เด้นแบบนี้
โถ
นี่เราอยู่ในนั้น
แต่พ่อสามารถคุยได้ เนี่ยตายแล้ว
จอมสกะเกเกกัน
ใครเป็นไงไม่ได้
โจ
พ่อพูดไม่ได้
ได้แล้วพูดไปแล้ว